มื้อวานยายธรมีคิวถ่ายทำอยู่สระบุรี บัดนี้ถ่ายทำแล้วแล้วกลับมากรุงเทพฯ พี่น้อง มาฮอดกรุงเทพฯ 3 ทุ่มพอดีพี่น้องคะ นี่นะ ก็มาเข้าห้องพักอีกหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวยายธรสิถ่ายบรรยากาศห้องให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่นะ วันนี้ก็จะนอนกับผู้บ่าวเหมือนเดิมแล้วค่ะพี่น้องคะ มาฮอดแล้วก็ฟ้าวคือหยังเด้เนี่ยนะบัดพี่น้อง ตัดต่อคลิปเสร็จแล้ว วันนี้ตัดต่อคลิปวันที่ 25 ว่าเราทำอะไรไปบ้างเนาะค่ะ ก็เพื่อจะโพสต์นั่นล่ะพี่น้องคะ หลังจากหั้นวันที่ 26 มื้อนี้ล่ะเนาะ นี่ที่ยายธรเฮ็ดคลิปนี่บ่มีได้ถ่ายทำอีหยัง ก็เลยตื่นสวยได้พัก บาดที่นี่แต่ว่าเราต้องได้ย้ายออกเด้ นอนคืนเดียว เราต้องย้ายออกไปนอนที่ใหม่ เพราะว่าจะได้ใกล้สตูดิโอที่เราจะถ่ายภาพนิ่งวันที่ 27 คือเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เดินทางอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่นะ ถ่ายบรรยากาศตึกเมืองกรุงเทพฯ ตุ๊เจ้าเบิ่งคลิปให้จบเด้อ ต่างมาเที่ยวเมืองกรุงเทพฯ กับยายธรเลยค่ะพี่น้องคะ ได้ที่นอนห้องใหม่แล้ว เช็คอินเข้าเมื่อตอนเที่ยงนี่แหละพี่น้องคะ ตอนเที่ยงบาดที่นี่ลูกชายว่า ว้าย มันคือนานค่ำแท้หรอแม่ เดี๋ยวจะพาไปดินเนอร์พะนะ ไปต่ออีกพี่น้อง เอาไปเที่ยวกรุงเทพฯ ตุ๊เจ้าเบิ่งคลิป ตุ๊เจ้าสิคุ้มมานี่นะคะพี่น้อง จะมาดินเนอร์ที่ตึกใบหยก ซึ่งยายธรมาแล้ว เคยมาแล้วหนึ่งครั้งค่ะพี่น้องคะ นี่มาฮอดนี่ก็ 4 โมงแลง กะว่าสิมากินข้าวแลงอยู่พี้หั้นแหมพี่น้อง ถ่ายวิวบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ ยามเว็น ยามช่วง 4 โมงแลงนะคะ เบิ่งนี่คือเมืองกรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง โอ้ย มักแต่หนทางนี่ล่ะว่ามันเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคะ เบิ่งแน่ มุมสูงก็เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง เบิ่งดีแฮง ข่อยก็ถ่ายคลิปมาสู่ตุ๊เจ้าเบิ่งเลยพี่น้องคะ เบิ่งแน่ ดีคักว่ะ มาครั้งที่สองก็ประทับใจคือเก่า หลายคนว่าใช้เงินหลายบ่ล่ะยายธร ขึ้นมาทางนี้พี่น้อง มากินบุฟเฟ่ต์ มากินบุฟเฟ่ต์เพิ่น จักว่าชั้นใดเป็นชั้นใดดอก ก็ลืมแล้วล่ะ ก็หลงแล้วล่ะพี่น้องเบิ่ง ก็เลยเก็บบรรยากาศวิวทิวทัศน์มาสู่พี่น้องเบิ่งเลย อยากบอกเลยว่างามแฮงพี่น้อง ต่างมาได้ชมวิวนำ ต่างมาได้กินอาหารหม่องสูงๆ นำ ต่างมาถ่ายคลิปให้ตุ๊เจ้าเบิ่งนำ บาดแต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่ได้ไปถ่ายหม่องเพิ่นให้อาหารไว้ โอ้ย อ้อมเลยพี่น้อง อ้อมตึกเนาะ แนวตึกใบหยกมันกลมแม่นบ่ ตอนไปเอาอาหารข่อยละบ่ได้ถ่ายตุ๊เจ้าเบิ่งเด้อ ข่อยมาถ่ายตอนกินโลดพี่น้อง โคตรฟิน <laughs> โคตรฟินแฮงพี่น้องคะ กินอาหารที่สูงอร่อย อาหารที่ตึกใบหยกอร่อยเด้อ มีโอกาสก็อยากให้พี่น้องมาเด้อค่ะ พี่น้องคะ กินแซ่บนะคะ เที่ยวให้คุ้มเลย มาเฮ็ดงานนี่เด้ ข่อยได้มาเที่ยวยายธรก็ได้ คันว่าสิได้มาเที่ยวกรุงเทพฯ มาตั้งใจมานี่บ่ได้มาเด้ คันบ่ได้มาเที่ยว กินไปกินมาตะเว็นก็เริ่มตกลงตกค่อยลงค่อยลง บัดนี้เขาเจ้าก็เปิดไฟนำตอกนำตึกพี่น้องเบิ่งแหน่ ยายธรบัดได้นั่งกินข้าวบ่หม่องทางทิศตะเว็นตกเด้อ เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เห็นบ่ เริ่มแสงลงลง บัดทีนี้ค่ำมา โอ้ย นักท่องเที่ยวหลายหลายเด้อพี่น้อง ยายธรบ่ได้ถ่าย ขึ้นมาหม่องสูงๆ อีก บัดนี้พี่น้อง หม่องมันมืดเต็มที่เนาะ เขาเจ้าก็เปิดไฟอ้อมเมืองกรุงเทพซะแล้ว ไฟแสงสียามกลางคืน นักท่องเที่ยวก็มายืนเกาะตรงนี้นะพี่น้อง มันสิหมุนไปเองอัตโนมัติเด้ เฮายืนอยู่ซื่อๆ เลย เฮาบ่ต้องย่าง สิหมุนอ้อมให้เฮาเบิ่ง 360 องศา นักท่องเที่ยวก็ลุมซากลาก ยายธรก็ไปเบิ่งนำเพิ่น แล้วก็ถ่ายคลิปเจ้าเบิ่งนี่ เห็นบ่ มองถนน มองนี่เนี่ย เป็นเส้นข้าวปุ้นนี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย มันเป็นไฟแสงสี โอ้ย งามตาคือหยังเด้อพี่น้อง มองด้วยตาเปล่าแฮงงามแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มีฮอดตึก หม่องสูง หม่องต่ำ หม่อง โอ้ย แต่เห็นแต่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ โดดๆ ได้มาเห็นจังซี่ ยายธรก็ โอ้ย คุ้มค่าแฮง แล้วก็สิได้ถ่ายเก็บภาพมาสู่พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดเห็นคลิปก็ได้ หาโอกาสมาเด้อพี่น้อง ใช้เงินหลายบ่ล่ะยายธร ใบเทาใบเดียวก็ได้ทอนอยู่เด้อพี่น้อง แต่ละคนน่ะนะ เจ้าเหลียวบ่ได้พุ้น สุดลูกหูลูกตา ลมแรงแฮงเด้อ ลมแฮงเด้อพี่น้อง เทิงพี้ก็ได้ ก็เปิดลมแบบเย็นฉ่ำชื่นใจ ยายธรก็มีความสุข ยายธรก็อาศัยได้มาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง ได้มาต่างมาเที่ยวต่างมาเฮ็ดงานนำแหมพี่น้อง เห็นบ่ ยืนอยู่นี่ โอ้ย สองรอบสามรอบพุ้นแหน่ โดนๆ ก็ได้มาเนาะ เบิ่งแม่มันคักๆ โลดสะดอก ยายธรว่าพี่น้องเบิ่งแหน่ ว้าย มีแฮงจังเลยพี่น้อง หวังว่าทุกคนเบิ่งคลิปนำยายธรสิมีความสุขไปกับยายธรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่นตุเจ้าบ่ได้มาเบิ่งกับตาผู้ใดก็ได้ เบิ่งยายธรนี่ ยายธรถ่ายคลิปสู่เบิ่งให้มีความสุขค่ะ